ผ่านมาทุกคืนเธอเคยรอให้ฉันโทรหา แต่ทำไมเดี๋ยวนี้เป็นสายซ้อนของเธอเรื่อยเลย สบตาครั้งใด ทำไมมาลอยดูใช่ไหม อาการอย่างนี้ดูเหมือนจะซ่อนอะไร ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะหาคนในฝัน แล้วเธอก็มีสิทธิ์พอจะทิ้งฉัน แต่ไม่ควรมองหาอะไรระหว่างคบกัน ฉันมีเธอก็คบกับเธอเพียงเท่านั้น แต่ไม่รู้เธอฝันถึงใคร อยากพูดดักไว้ แค่นิดเดียว ถ้าเธอจะคบซ้อนช่วยบอกฉันก่อนดีไหม ทิ้งฉันให้มันช้ำใจง่ายๆอย่าปล่อยให้ฉันงอเลยอย่าโกหกกันอาจทำให้ฉันจบไม่ดีกับเธอ ทีละคนนะเธอถ้าจะคบใคร
เอาละครับกลับเข้าสู่เสาร์สเปเชียลนะครับในชั่วโมงที่2นะครับกับผมดีเจแมนนะครับแล้วก็ใครที่เพิ่งจะหมุนคลื่นมาฟังนะฮะขอสวัสดีด้วยก็แล้วกันนี่คือเสาร์สเปเชียลนะครับศิลปินมาเองฟังครบทุกเพลงคุยกันครบทุกรสนะฮะแล้วก็ตอนนี้นะฮะคุณยังอยู่กับนะฮะริทเซนเดอะสตาร์ครับ
ครับผม
อ่ะคราวที่แล้วเนี่ยเราได้ให้ทุกคนนะฮะได้ส่ง SMS กันเข้ามานะฮะบอกว่าให้ช่วยตั้งชื่อ อัลบั้มริทกับเซนหน่อยที่จะออกอัลบั้มด้วยกันเนี่ยโหมีคนแบบว่าส่งกันเข้ามาเพียบเลยนะฮะมีอะไรกันบ้างนะฮะ 4242838 นะฮะเดี๋ยวจะอ่านให้ฟังนะครับ ชื่อริทเซนเดอะสุดยอด <laughs> คืออะไร
เส้นแต่สุดยอด
ชื่อแปลกๆนะไปเรียบเรียงมาใหม่นะ นะฮะรักพี่ริทพี่เซนค่ะจะรอฟังอัลบั้มใหม่นะคะ บอกว่า อัลบั้มเซนริทปิดหัวใจ
เส้นลิ้นปิดหัวใจ
เป็นแบบแนวออกแนวเพลงลูกทุ่งหรือเปล่าครับ
ดู และอัลบั้มไม่เหงาอีกต่อไปนะโอ้อะไรเนี่ยอยากฟังใช่สิแล้วค่ะนะฮะชื่ออัลบั้มขอเป็นขำกลิ้งริทกับเซนนะคะ
อ๋อ วันนี้
นะฮะต่อมาบอกว่าอยากฟังเพลงใหม่แล้วครับนะฮะ จากน้องป้านนะครับอัลบั้ม Before Rit Sen จากน้องป่านนะฮะเซนจ๋าคิดถึงชื่ออัลบั้มสิงห์เหนือวงเล็บเซนเสืออีสานวงเล็บริท
อืม สิ่งเดียวเซอีสาน
เสืออีสาน
มีเหตุผลนะเขามีแต่สิงห์เหนือเสือใต้นะชื่ออัลบั้มรักริทอยากใกล้ชิดเซน
อ๋อ
ละครมาอีกแล้วพี่เซนรอฟังซิงเกิลใหม่อยู่นะรักพี่เซนตลอดไปจากบ้านเซนเอ็กแซกนะครับอัลบั้มริทเซนบ้า
ครับ
บ้องติ๊งบ้าบ้องติ๊งตองทะลุโลกนะฮะรักหลอกจึงหยอกเล่นนะฮะอัลบั้ม
อ๋อ
เอาชื่อนี่แหละ
Loving Rit Sen นะฮะชื่ออัลบั้มริทร้อยเซนวงเล็บติเมตร
เซนติเมตรไง
100 เซนติเมตร
100 เซนติเมตร
นะฮะ
อ๋อ
ริทเซนคู่หูมหัศจรรย์จากน้องวิวเชียงใหม่นะฮะสวัสดีชาวเชียงใหม่ด้วยนะครับใครมีอะไรเพิ่มเติมส่งมากันได้ 4242838 อยากให้อัลบั้มที่พวกเขาจะออกร่วมกันนะฮะใช้ชื่อว่าอะไรนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยคงต้องให้สองคนเมาส์กันหน่อยละว่าออกอัลบั้มคู่กันแบบนี้นะฮะต้องแบบว่าเฮ้ยรู้จักกันดีมากๆใครเป็นยังไงอะไรกันบ้างแฟนคลับอยากจะรู้
อืม ครับ
อ่ะให้เซนเมาส์ลิศก่อนแล้วกัน
เมาส์ลิดนะครับ
ทำงานด้วยกันแล้วเอ้ยเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ก็ ด้วยส่วนตัวที่พวกเราจาก Star 6ครับคือมาสนิทกันตั้งแต่รอบ
ครับ
20 คนแล้ว
ครับ
ก็เลยแบบทำเวลาทำงานด้วยกันก็เลยไม่มีปัญหามากก็คือปรับตัวด้วยกันง่ายอยู่แล้วเรื่องของความสนิทอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ก็จะมีหลาย ๆ เรื่อง
อะไรล่ะ
เอาเรื่องเมาส์ใช่ป่ะครับ
เอาลิศเป็นยังไง
ลิศก็จะเป็นคนที่ alert alert อยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งมันจะตรงข้ามกับเซน เซนก็จะเป็นคนนิ่งๆอะไรอย่างเงี้ยครับคือเวลาอยู่กับลิศมันก็จะสนุกดีคือสมมุติว่าถ้าเราเวลาเราเครียดเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วเวลาเราอยู่กับลิศเงี้ยลิศก็จะเหมือนกับคน
ทำไม อ่า อ่า
entertain ที่จะคอยแบบทำให้เราแบบหายเครียดได้จะคอยหามุกนั้นมุกนี้มาอะไรเงี้ยซึ่งบางทีเราก็อาจจะไม่ทัน
อ่า
เราก็จะเครียดเอง <laughs> บางทีเอ้ยเราไม่
ไม่ get นะ
get เราก็เครียดเองอะไรเงี้ยคือพอเราอยู่กับลิศเหมือนกับว่า เราต้องพยายามปรับตัวให้ทันเขามากขึ้น
อ่านะ
ก็เหมือนกับต้องพยายามให้เร็วมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วให้ตั้งฉายาลิศนะจะตั้งว่าอะไร ได้คิด เฮ้ยเป็นคำถามยากไปไหม
นิดชาละฉายาเหรอครับ
อ่า
ชาละชา
นี่
นิดเหรอครับ
เมื่อ
ไม่รู้ว่าไม่เป็นไรแต่รู้ว่า alert มากๆนะ
ใช่ครับ
นะฮะอ่ะลิศเมาส์เซนหน่อยเซนเป็นคนไงครับ
เซนก็เป็นคนดีนะครับเป็นคนดีคนหนึ่งนะครับของสังคมไทยนะครับเออ
ดีไปไหมพูดซะดีมากอ่ะ
ดี
พูดสะดุดีไง
อ่ะยังไงต่อ
ก็จะบอกว่าก็เป็นเพื่อนที่ดีนะครับก็น่ารักแบบว่าช่วยเหลือเพื่อนนะครับเป็นแบบว่าเป็นตัวพ่อบ้านครับ
ครับ เอ
อ่า
อ
ใช่เวลาเก็บกวาดบ้านอะไรเงี้ยเขาจะว่าเป็นหัวหลักหัวตอในการเก็บกวาดบ้านอะไรเงี้ยครับ
ดีนะเป็นคนที่มีความรับผิดชอบนะ
ก็ดี ใช่ทำให้เพื่อนแบบดูขี้เกียจขึ้นอะไรเงี้ยเดี๋ยวมีคนเก็บให้อยู่อะไรเงี้ย
ให้สาวๆได้ไปนี่โอเคนะ
โอเคครับซักถุงเท้า
เอาไปเป็นคนใช้ใช่ไหมครับ เอาเป็นคนใช้ใช่ไหมครับ
เออ
มีอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าถ้าไม่มีอะไรเพิ่มเติมเนี่ยแฟนคลับนะหลายคนตอนนี้รอฟังเพลงใหม่ กับอัลบั้มที่เขาสองคนจะออกร่วมกันนะครับประมาณต้นเดือนกุมภาพันธ์นี้นะฮะแล้วก็ซิงเกิลแรกที่จะออกในอัลบั้มนี้ก็คือซิงเกิลของริทก่อน
ใช่ครับ เย่
ชื่อเพลงว่าให้บอกเลย
ใช่สิ
ใช่สิ
อ่า เรียกว่าใช่สิครับ
ใช่สิหรือใช่สิ
ได้ทั้งสองได้
ได้ทั้งสองนะ
ครับ
นะ
นะฮะแนะนำเพลงนี้กันหน่อยนะฮะว่าเป็นยังไงกันบ้างก่อนที่เราจะไปฟังกันครั้งแรกในโลก
ครับก็เพลงนี้นะครับก็เป็น เรียกว่าเป็นเพลงเศร้านะครับเพลงแรกของริทเลยนะครับเนื้อหา
อ่าเพลงช้าครั้งแรก
ก็ตามเพลงเลยใช่สิก็คือเป็นคำพูดที่ริทแบบว่าชอบพูดบ่อยๆเป็นแนวแบบว่า น้อยใจก็ใช่สิก็ใช่สิริทมันก็แบบว่าอย่างงู้นอย่างนี้อย่างงั้นไม่ดีเท่าคนนู้นคนนี้นี่อะไรเงี้ยเป็นแนวออกแนวน้อยใจหน่อยอะไรเงี้ยครับ
ซึ่งเป็นสิ่งที่ริทชอบพูดหรือเปล่า
เป็นคำที่ริทชอบพูดมากใช่สิสมัยก่อนในบ้านเดอะสตาร์จะพูดประจำ
จะเป็นแบบน้อยใจอะไรอย่างเงี้ยก็จะใช่สิ
ก็ใช่สิใช่สิอะไรเงี้ย
อะไรอย่างเงี้ยตลอดเวลา
ก็เลยเอามาแต่งเป็นเพลงชื่อเพลงว่าใช่สิครับ
นะเป็นซิงเกิลแรกเลยของ อัลบั้ม นี้
ริทกับเซนครับ
ริทกับเซนนะครับ
นะครับ
ก็เป็นซิงเกิลแรกที่เราเป็นช้าด้วย
ก็อยากจะบอกว่า เป็นเพลงช้าเพลงแรกเพลงเศร้าเพลงแรกก็อยากจะบอกว่าไม่ได้เศร้า คือตาม character ของเราเนาะ ก็อยากจะบอกว่าเพลงเศร้าในอัลบั้มนี้ก็คือจะมี2แนวเป็นแนวของเซนเศร้าก็เศร้ามากเศร้าไปนะครับของนี้ก็เป็นแบบว่าเศร้าเศร้าน้อยใจเล็กๆเศร้าแบบเบาๆเป็นแบบขี้น้อยใจใช่ก็จะไม่เศร้ามากเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับ
เศร้าแบบน้อยใจ เศร้าในแบบฉบับของริททุกคนเข้าใจได้
ใช่ครับ นะ
นะครับแล้วก็ ซิงเกิลนี้เนี่ยจะออกจริงๆจะออกแบบเต็มๆได้ฟังแบบเต็มๆเลยเมื่อไหร่วันนี้เราให้ฟังกันนิดหน่อยพอนะฮะแต่ว่าเต็มๆเนี่ยเมื่อไหร่
เต็มๆวันที่20นี้ครับ20ธันวาคมนี้
20 ธันวาคมนี้
ก็คือวันจันทร์ที่จะถึงนี้เองครับ
อ๋อแต่วันนี้เรามีโอกาสได้ฟังกันก่
ใช่
อนคนอื่นเลย
ใช่ครับ
นะฮะแต่ว่าให้ฟังกันพอหอมปากหอมคอนะแล้วก็วันจันทร์เนี่ยเราค่อยไปฟังแบบเต็มๆกันเลยนะฮะ
ดีครับ
เดี๋ยวไปฟังกันเลยไหมเอายังอ่ะใครจะพูดเข้าเพลงอ่ะให้พูดสองคนเลย
ได้ครับ ครับ
มา
นะครับก็นี่ก็เป็นซิงเกิลนะครับต่อไปนะครับของริทนะครับแล้วก็เป็นซิงเกิล แรกนะครับของอัลบั้ม Ritz and Zen นะครับ
ถูกต้องครับ
ก็อยากให้ลองฟังดูนะครับเพลงแนวแบบว่าขี้น้อยใจอะไรเงี้ยผู้ชายขี้น้อยใจจะเป็นยังไงหรือใครที่มีอารมณ์
น้อยใจน้อยใจ
moment นี้ที่แบบว่าใช่สิอยู่นะครับก็ลองไปฟังเพลงนี้กันดูครับใช่สิครับ
ใช่สิ ใช่สิ
ก็ใช่สิ ฉันมันไม่ดีทุกเขาไม่ค่อยน่าแค่เท่าไร ได้แต่น้อยใจเบาๆอย่างนี้ก็ใช่สิ ต้องโทษตัวเองใช่ไหมข่มความเจ็บไว้ใช่สิ ใช่สิ ฉันมันไม่มีค่าพอ
และนี่ก็คือ ใช่ส
ใช่สิคิรับ
นะครับจากริทนะฮะแล้วก็เซนนะฮะอัลบั้มใหม่ที่จะออกร่วมกันนะให้ฟังแค่นี้ก่อนนะให้ฟังถ้าให้ฟังเต็มๆนี่มันจะแบบว่าเฮ้ยเราจะไม่อยากฟังวันจันทร์แล้วอะไรว่าเราได้ฟัง
ใช่ครับ
ใช่
แล้วอะไรอย่างเงี้ยให้ฟังแค่นี้ก่อนแล้ววันจันทร์ค่อยฟังกันแบบเต็มๆเห็นบอกว่ามี MV จะได้ชมกันเมื่อไหร่เนี่ย
MV ก็เดี๋ยวจะถ่ายครับจะถ่ายวันที่
7 มกราปะได้ข่าวมา
จะ on air วันที่7มกราคมครับ
ในรายการอะไรครับไฟไลฟ์ปะ ไฟไลฟ์นะครับก็เดี๋ยวเราจะได้ชม MV นะฮะใช่สินะฮะเป็นครั้งแรกนะครับรายการไฟไลฟ์นะฮะในวันที่7มกราคมนี้
อันนี้
หรือเปล่าถูกหรือเปล่า
บอกไว้ก่อนอาจจะมีเลื่อนบ้างอะไรบ้างแต่ก็
อ่า
บอกไว้ก่อนแบบแง้มๆไว้ให้เราติดตามชมครับ
แต่ว่าเพลงเต็มๆเนี่ยวันจันทร์นี้แน่นอน
ใช่ครับเพลงเต็มคือวันจันทร์นี้แน่นอนแล้วก็
ได้ฟังกัน ทุกสถานีวิทยุ
ใช่ครับแล้วก็ที่แน่นอนกว่านั้นก็คือโหลดได้แล้วนะครับวันที่24ธันวาคมนี้เพลงปล่อยวันที่20โหลดได้วันที่24ธันวาคมนะครับก็ดอกจัน1232899เหมือนเดิมนะคร
นะครับแล้วก็อย่าลืมกดโทรออกด้วย
ับ จ้า
ถูกต้องครับ
นะครับเดี๋ยวให้ทั้งสองคนเนี่ยได้ฝากผลงานกันดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวเห็นว่าต้องรีบไปงานต่อเนาะ
ครับ
ครับผม ยังไงดี
ครับผมเริ่มที่เซนก็ได้ครับก็ฝากไว้ด้วยกันนะครับกับอัลบั้ม
ครับเริ่มที่เซนนะ
The Eight ของพวกเรานะครับและมีซิงเกิลของเซนและลิทและหลายๆคนเลยนะครับสำหรับเซนก็เพลงครบซ้อนนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับแล้วก็อัลบั้มคู่เซนลิท and เซนนะครับ
ครับผมลิศมีอะไรไหม
ครับก็สำหรับอัลบั้มนะครับ Lit and Zen นะครับก็ขอฝากไปด้วยนะครับก็เพลงแรกก็กำลังจะปล่อยแล้วนะครับก็ยังไงก็นะครับอยากให้กระแสตอบรับมาดีเหมือนเดิมนะครับเหมือนชอบก็จีบอะไรอย่างนี้เนาะก็ยังไงก็ฝากติดตามชมด้วยนะครับ
ครับ ครับโอเคแล้วก็เดี๋ยวก็อย่าลืม Meet and Greet อีกทีหนึ่งด้วยกันนะฮะในอัลบั้ม
ครับ
The Eight นะฮะฝากอัลบั้ม
ครับ
The Eight ด้วยก็ได้นะ
ครับผม
ครับสำหรับอัลบั้ม
ครับ
The Eight นะครับใครที่อยากมา Meet and Greet นะครับกับศิลปินในอัลบั้ม The Eight นะครับอย่าลืมนะครับซื้อ VCD คาราโอเกะนะครับของแท้เท่านั้นนะครับ
ของแท้นะครับ
แล้วก็ส่งชิ้นส่วนในนั้นมานะครับอยาก Meet and Greet กับใครนะครับส่งมาเลยนะครับศิลปิน2คนที่มียอดการส่งมาสูงสุดนะครับจะไป Meet and Greet ถึงจังหวัดที่มียอดการส่งมาสูงสุดเลยนะครับ
ครับผม
ครับผมมีอะไรอีกไหมครับโปรดิวเซอร์มีอะไรไหมครับ อ๋อไม่มีนะครับก็ยังไงก็อยากจะให้ฝากเพลงของน้องๆด้วยแล้วกันนะฮะใช่สิ วันจันทร์นี้นะครับแล้ว
จันนี้ครับ
หากว่าใครอยากจะโหลดก็สามารถที่จะโหลดกันได้วันไหนนะ
ดอกจัน1 2 3 2 8 9 9 24 ธันวาคมนี้ครับ
ครับผม
ครับผม <laughs> เฮ้ยได้ขายเหรอเห็นว่า นะครับก็แฟนคลับนะฮะของริทกับเซนนะครับก็อย่าลืมนะฮะโหลดเพลงของน้องเขาด้วยกันละกันจะได้เป็นกำลังใจกันนะแล้วก็ขอบคุณทุก
ใช่ครับ
SMS นะมีอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่านะฮะให้ช่วยกันตั้งชื่ออัลบั้มของน้องๆนะฮะ บอกว่าอะไรนะคอนเสิร์ตคืนนี้ทำเต็มที่นะครับพี่ๆเป็นกำลังใจให้รักเซนเสมอ
ครับ
ครับผม
นะฮะไปที่ไหนกันนะ
ไปที่รังสิตครับ
รังสิตครับ
ครับผมนะฮะก็มีคนตังไปเยอะแยะริทมีค่าพอ ริทมีค่ามากมายริทมีค่าเกินกว่าสิ่งใดในโลกนี้ริทมีค่านะจ๊ะอะไรอ่ะ
ในเนื้อเพลงบอกว่าก็ใช่สิฉันมันไม่มีค่าพอ
ไม่เข้าใจ อ๋อ ใช่สิน้องริทโอ้ยใช่เลยชอบอ่ะชอบมากๆนะฮะช่วงนี้ทำงานหนักทั้งสองคนพักผ่อนเยอะๆนะ พี่ๆร้านไอติมเป็นห่วงว่ะ นะครับเดี๋ยววันนี้เราขอบคุณนะฮะทุกๆ SMS ที่ส่งมาให้กำลังใจริทกับเซนก็แล้วกันนะฮะรวมถึงขอบคุณริทกับเซนด้วยที่วันนี้ให้เกียรติมาเป็นแขกรับเชิญในรายการเสาร์สเปเชียลนะฮะแล้วเราคงจะได้เจอกันอีกครั้งหนึ่งในอัลบั้มเต็มเนาะ
ครับ
นะครับขอให้ ยอดโหลดใช้ซีเยอะๆนะจ๊ะ
ขอบคุณคร
ครับผมั
บ
แล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวเราทิ้งท้ายนะครับกับเพลงของตัวพ่อ The Star ก็แล้วกันเนาะนะครับพี่บี้
อ่า
The Star นะกลัวที่ไหนนะครับร้องเป็นเปล่า
เย้ เป็น
เป็น
ไหนลองสิ
กะกะกะกลัวที่ไหนเกรงใจหรอกนะ
ที่ไหน นะวันนี้ขอบคุณนิกกับเซนมากๆนะครับแล้วก็เจอกันอัลบั้มเต็มก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวไปฟังเพลงของบี้เดอะสตาร์ครับกลัวที่ไหนขอบคุณ
ครับผม
เย้ขอบคุณครับ
เซนกับริทนะครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ